โอเคทุกคน เราไปอยู่ในเฮ้ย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 เออเราไปอยู่ในเอ่อเกม Minecraft แล้ว เอ่ออยากจะบอกว่าผมตายไปสามรอบเพราะว่าผมไปไฟกับไอ้พวกนั้นอะ ไอ้เสื้อสีฟ้าๆน่ะ แล้วผมก็ได้ไปจิกของมันมาบางส่วนนะใน นี่ก็คือของที่ได้มาทั้งหมด มันก็จะมีเป็นอะไรไม่รู้เนี่ย แล้วก็ถุงนะ เออ แล้วก็นี่นี่นี่ตัวนี้ ตัวนี้โคตรดีเลยทุกคนนะ อ้า ได้มาสองอันใช้ไปแล้วอันหนึ่ง แล้วก็เคียววิเศษนะ แล้วก็ชุดเกราะเปลี่ยนกันเลย แล้วก็นี่คือสิ่งที่เรียกว่า เอ่อเอ่อเขาเรียกว่ายังไงนะ เอ่อหอก เออ หอก นี่คือหอกนะ อ่ะ โอเค มันคือหอก แล้วก็นี่ก็คือเอ่อ หอกเล็ก อ่า มีหอกเล็กก็ต้องมีหอกใหญ่ หรือว่าชาร์จไปใช้ได้ damage ก็ไม่ค่อยแรง โอเคเก็บไว้ <coughs> แล้วก็นี่ มีแบบคล้ายๆ ขวานของจอ จอ เรียกว่าจอใช่ไหม โอเค เราก็ได้ของมาประมาณนี้ครับ แล้วมันโคตรเกรียนเลยนะ part ที่แล้วไม่มีใช่ไหมเนี่ย ผมเลยไปสำรวจตรงนั้น กลับมานอนตื่นปุ๊บ บึ้มขึ้นมาเลย ไม่รู้ว่าอะไร โอเค เราจะไปเข้าไปหามันดู อันนี้ถือว่าเจ๋งนะ ที่ขวาปุ๊บมันก็จะได้ของมาเป็นต้นไม้ เดี๋ยวมาทำไมไม่รู้ เอ่อ ถือว่านี่คือสิ่งที่โกงมากนะครับ ว้าว you're right ดู ว้าว ว้าว มันโคตรยอด ดูมันทุบอะไรก็ได้ ทุบอะไรก็ได้ มึงอะไรแล้วอะไร ครับ คุณ คุณจะอะไรกับผม คุณจะอะไรกับผม ผมมีเขาเรียกว่าบูมแรง เขาเรียกว่าสิ่งที่เขาเรียกว่าบูม เนี่ยมันเยอะจังวะ ผมมีสิ่งที่เรียกว่าเอ่อ อุ้ยเชี่ยมึงอ้าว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  อ้าวอ้าว โอ้ยบ้าเอ้ย ตายรอบ ตายรอบครับทุกคน แล้วกูมาเกิดที่ อ๋อตรงเริ่มต้นอ๋อโอเคโอเคตรงเริ่มต้นตรงนี้ อ๋อ โอเค เกิดตรงเริ่มต้นนะ <coughs> โอเคทุกคนขอเวลาไปเอาของก่อนแป๊บหนึ่งโอเคทุกคนเราก็กลับมาแล้ว นี่ เพราะว่าของทุกอย่างกลับมาครบแล้วก็มีนี่ผมได้พบคุณสมบัติพิเศษของเกมนี้ครับทุกคน เรา โอเค ผมรู้แล้วผมลืมใส่ชุดเกราะนี่เองใส่หมวกโอเค อุ้ย อุ้ย creeper เหี้ยอะไรมันวิ่งเร็วขนาดนั้นวะ อุ้ย อ่ะโอเค อันนี้บูมแมลง รับบูมแมลงไป บูมแมลงอ่ะรู้จักเปล่าบูมแมลง creeper วิ่งเร็วบูมอุ้ยได้ถุงมาด้วยป่ะ อ่า อ๋อ ถุงพวกนี้เอาไว้สุ่มครับโอ้ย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  อ่า อะไรแล้วอะไรแล้วกูจะตายอีกรอบนึง no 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 มึงก่อนเลย skeleton มึงเอามึงก่อนเลยมึงมานี่ก่อนเลย มาก่อนเพื่อนเลยมึงอ่ะ มึงมาก่อนเพื่อนเลยมึงมาก่อนเพื่อนเลยมึงอะไรโอ้ สู้ไม่ได้แล้วก็ยังจะอยากสู้เนาะ มึงไม่ต้องเข้ามา มึงอะไรแล้ว มึงอะไรมึงมาดิมึงมาดิกูมีขวานนะเว้ยเนี่ยมันโอ๊ย เดี๋ยวเราต้องค่อยๆย่อง กดชิปปั๊บ กูกลับมาแล้วมึง โอ้ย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  อ่ะให้ตีเลยให้ตีให้ตีให้ตีอ่า ขวานนัดเดียวก็แตกแล้วมึงอ่ะ โถอู้แอปเปิลทอง กินก่อนเลยแอปเปิลทองโอเคทุกคนเราก็กลับมาแล้ว คือกลับมาแล้ว อ่ะเดี๋ยวปรับเสียงก่อน โอเค โอเคแล้วก็กลับมาแล้วนะหลังจากที่ มันหลุดไป สักพักหนึ่ง โอ้ แย่จริงๆเลย เออคือว่าไมค์แบตหมดครับ เออ โอเคตอนนี้เราก็ ไม่น่าจะไปทางนี้แล้วแหละเพราะมันโหดเกินไปเราอาจจะไปทางนู้น ผมไปเปิดแมปมามันมีดันเจียนอีก เดี๋ยว มึงตัวอะไร มึงตัวอะไร มึงโอ๊ยโอ๊ยอะ เดี๋ยวมึงเจอนี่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  นี่มึงต้องเจอนี่นี่เขาเรียกว่าบูมแรง ไงล่ะ มีอะไรไหมไม่มีอันนี้คืออะไรทุกคน ไม่รู้ อันนี้มันคืออะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวสมบัติ ขุมทรัพย์สมบัติ เดี๋ยวก็หา ก่อนอื่นเลยเราจะต้องเอาของไปเก็บไว้ในบ้านก่อน ที่เปิดประตูบ้านแบบใหม่ครับ เปิดประตู เปิดประตู โอเค ประตู ฮ่าฮ่าเปิดประตู โอเค เก็บของ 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 เอาไปแค่ Ender Pearl นี่แหละ ป้องกันสอง ไม่เป็นไร ไม่เอาไปก็ได้ ของเต็ม ไว้ด้านนี้ก็ได้ ไม้เอาไว้ อ่ะ ของเต็ม อ่ะ กูทำกล่องหน่อยก็ได้อ่ะ มา ไม้มา กูทำกล่องหน่อยก็ได้ กล่องนี้ก็ เหลืออดจริงๆ คือมัน อ่า ได้กล่องละ หนึ่ง สอง หนึ่ง โอ้ย เก็บของก็ไม่เป็นที่เป็นทาง อ่ะ เก็บ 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 เดี๋ยว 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 เอา รองเท้ากับนี้ไว้ เก็บไม่ได้อีก รองเท้านี้ เก็บอันนี้ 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 โอเค ครบ ใส่ ใส่ นี่ถอยมาใส่ โอเค อันนี้คืออะไรไม่รู้ อ๋อ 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 เอ๊ะ หรือว่า เฮ้ย สะดวกสบาย เขาเรียกว่าฟาร์มมาแล้วได้ของดีนะทุกคน โอเค เราจะไปดู dungeon กัน นี่ด้านหลังมีโคตรจะเยอะ บอกเลย มึงจะเอา dungeon ตรงไหนอ่ะ มึงจะแบบไปลงดันตรงไหน เลือกกันเลย คือ ผมไม่เลือกตรงนี้นะ น่ากลัว น่ากลัวเกินไป เอา ยักษ์เหรอ คุณยักษ์ตาเดียว มึงมาดิ มาดิ เจอนี่หน่อย ฟาดเข้าไปไม่กี่ทีก็ตายแล้ว กระจอก ยักษ์สองตาเจอ โอ้โห โอ๊ย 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 อะไรแล้ว อะไรแล้ว วันนี้ยังโหดกว่าเลย โอเค เราไปจับแกะดีกว่า แล้วมึงเดินง่ายมาตอนป่าเลย โอ๊ย กินสักทีหน่อย เออ นี่แหละ จับแกะกินกัน ไม่มีอาหารละ เอ้า มึงชอบหนีอ่ะ ชอบหนีอ่ะ ชอบหนีอ่ะ มาดิ แมปพังเพราะมึงเนี่ย อ่า มา ยำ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  โอเค อันดับแรกก็ตีไก่ ตีไก่ ตีแกะ ตีแกะ โอเค กินข้าวอาหาร เนื้อสัตว์ รูปลาอาหารเข้า โอเค อู้ นี่มันเหมือนแบบอะไรนะ ในไทยอ่ะ ที่อยู่แถวๆวัดอ่ะ เหลืองๆอ่ะ อ่า เจดี เออ เจดี เหมือนนี่เลย เจดี ทิ้งเนื้อไก่ก่อน ว้าว น่าสำรวจชะมัดเลย ว้าว เออ อะไรวะ เดี๋ยวนะ ลองนี้ อ๋อ ขุดได้ทุกอย่าง ยกเว้นของที่ขุดยากๆ โอเค ขุดนี่ก็ได้ อ่า มันอะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย มีวัวด้วย นี่แน่ นี่แน่ หลุดจากบั๊กซะไอ้พวกโง่อ่าฮ่าฮ่า ฮ่า อะไรอ่ะ ทุบสิ ทุบก็ไม่เห็นเจออะไรเลย เฮ้ย นี่มันสิ่งที่ทุบไม่แตก เออทุบได้อยู่ ทุบไม่แตก มาดิลิงลิงลิงโอเคเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า เดี๋ยว บูมเมอแรง ผมหายไปไหน อ๋อไม่เป็นไรเรามีถุงอยู่ เราดูในถุงนี้ก็ได้ เฮ้ยเปิดดิเปิด เปิด อะไร เปิด อ๋อเนี่ยกระดาษอ๋อกระดาษโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอะไรแล้วอะไรแล้ววิ่งเข้ามาชาร์จหัวกล้าวิ่งเข้ามาชาร์จเทพเจ้าเหรอ ฮะอุ๊ยมีอะไร drop ด้วยอะไรอะหัวใจ หัวใจที่ฉันรักเธออย่างนี้ นี่คือเทคนิคลับครับ โอ๊ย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 มึงอ้าย นี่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  จะตาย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  โอเคทุกคนผมว่า มันน่าจะต้องไปหาของอุปกรณ์ที่ทำให้มันแบบแข็งแกร่งขึ้นตัวนี้ เดี๋ยวผมไปหาอาหารก่อนแป๊บนึง ไปหาอาหารก่อนปิ้วไปหาอาหารกันเลย ปั๊บ โอเคทุกคนเราก็กลับมาบ้านเพื่อมาหาอาหารแล้ว อาหารก็อย่างเช่นตัวนี้แล้วก็เอ่อ อันนี้ไหมอันนี้โอเค อันนี้ก็เอาเผาไว้ มีถ่าน เอาไว้โอเค โอเคแล้วเราก็จะต้องไปแบบเอ่อเรียกว่า ไปจุดตายนะ แต่เรามีวิธีไปง่ายๆนะครับกดตัว J ครับ แล้วคลิกอันสีนี้ใช่ไหม teleport ไปเลยนี่กด shift ด้วย ของกลับมาทุกอย่าง เป๊ะเวอร์ เรียกว่าโคตรโหดอะไรอย่างนี้ใช่ไหม จับดิวะ เฮ้ย เออต้องจับอย่างนี้ ใช่นี่แหละคือ เครื่องจับไตรเครื่องจับไตร ผมมีความรู้สึกว่าข้างบนมันน่าจะมีบอส ที่เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะบอสขั้นโหดสุดอะ ผมมีลางสังหรณ์ว่ามันจะมีบอส มา พร้อมละ ของโอเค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 อุ้ยลืมไปถุงนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาไงเนี่ย มาไง อะไรโอ้ยโอ้ย มาไงกัน ไปก่อนละเดี๋ยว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 ผมว่าเราจะต้องเคลียร์ monster ทุกห้องมาก่อนนะทุกคน โอเคเฮ้ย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  มันตายง่ายอย่างวะเออ โอเคตรงเขียวๆใช่ไหมไปไปไปตรงเขียวๆ teleport ไปเลย ง่ายใช่ไหมล่ะ นี่แหละ mod แผนที่มันชิวอย่างนี้นี่แหละ มึงอะไรมึงอย่านะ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 อย่านะ คุณอะไรกับผมคุณ ใส่เดี่ยวกันปะล่ะเดี่ยวกันปะล่ะ คราวนี้เราก็จะแบบสรุปของกันนะเราก็ได้มานี่ ของที่หลังนะที่แบบ ผมแบบเล่นนอกรอบโอเคอันดับแรกอันนี้ปึ๊บอะไรอ่ะ ไม่รู้ดูมาก่อนโอเค ที่สอง โอ้ ว้าว ว้าวว้าวโอ้โหของโคตรดีเลย อันนี้ก็ใช้ได้ใช้ได้อ่ะประมาณว่าใช้ได้ โอ้ my god อ้าวทุกคน โอ้ทุกคน เราได้แบบ ชุดกับเพชรแบบซ่อมแซม เออซ่อมแซม มาต่อไป เรามีโล่ด้วยทุกคน เขาเรียกว่าโล่ใช่ไหมโอเค อะไรอ่ะไม่ใช่อะไร แต่ก่อนอื่นเลย <laughs> ของเก่าที่ไปป้องกันหนึ่ง ไปดี มันมีชุดกรอบเพชรละเว้ย โอเคแล้วของนี้ก็โคตรดีเลยนะ เนี่ย แบบ ให้จำขอกราบลาคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วก็ bye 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 สิ bye bye ไปก่อนนะทุกคน